สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ วันนี้พามาตรวจเช็คยางขอบประตูนะครับ ที่กันเสียงกันกลิ่น กันสิ่งสกปรก เล็ดลอดเข้า นี่ครับยางขอบประตู ตัวนี้แหละครับ เทคนิควิธีการเช็ค ก็มีอยู่ 2-3 วิธีนะครับ รถเก่ายิ่งรถเก่าแบบนี้ด้วยต้อง ตรวจเช็ค ส่วนรถใหม่บางครั้งเราใช้นานๆมันก็มีอาการเช่นกันนะครับ อายุของยาง ก็มีหมดเช่นกัน บางก็แล้วแต่รุ่นบางรุ่นใช้ นานหน่อยบางรุ่นก็หมดอายุไวหน่อย ส่วนในการเช็คก็มีอยู่ 2-3 วิธี นะครับ 1 ดูด้วยตาเนี่ยแหละครับเอาง่ายๆก่อน มันบี้มันแบนลงไปเยอะ ไหม อย่างตัวนี้นะครับก็จะแบนๆแต่ยังนุ่มอยู่ไม่ถึงขั้นว่าแข็ง แบนแล้วติด หรือ กดแล้วไม่เด้งคืน ถ้าสภาพที่กดไปแล้วมันยังเด้งกลับคืนก็พอที่จะใช้ได้หรือยังใช้งานได้ดีอยู่ ส่วนประเภทที่แบนไปติดอยู่กับ ขอบประตูอย่างนั้นก็คือควรเปลี่ยนนะครับ อันดับแรกก็คือดูด้วยสายตา ดูด้วยสายตา พูดง่ายๆก็คือใช้ประสาทสัมผัส เบื้องต้นเสียก่อนครับตาดูหูฟัง ตาก็ดูยางที่ว่านะครับมันไม่บี้แบน มันยังให้ตัว นะครับบีบแล้วมันยัง ไม่บี้แบนติดนะครับตาดูหูฟังแล้วไปฟังอะไรได้ ฟังก็คือฟังเสียงลมนี่เลยครับฟังง่ายๆสำหรับคนขับก็ประตูข้างคนขับไปเลย ดูว่าเสียงลม มันก็จะมีวีดวีดฟีฟีหรือเสียงอย่างอื่น เล็ดลอดนะครับ ตาดูหูฟังส่วนประตูอื่นๆก็ต้องใช้ผู้โดยสารเลยครับดูให้ฟังให้นะครับก็ ใช้คน ลองฟังให้ตาดูหูฟังดมกลิ่นดมกลิ่นอะไรกลิ่นน้ำมัน กลิ่นควันท่อไอเสีย ติดไฟแดงหรือไปจอดในที่จอดรถอย่างนี้นะครับหรือในที่มีกลิ่นแล้วมันเล็ดลอดเข้าสังเกตจากรถของเราเนี่ยละ ใช้งานชีวิตประจำวันนะครับตาดูหูฟัง ว่าตาเราก็ดู ยางหูฟังเสียงเล็ดลอดดมกลิ่นมีกลิ่นเล็ดลอดไหม ตาดูหูฟังดมกลิ่นนี่เองนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เขาใช้กันเยอะนะครับ ก็คือการทดสอบ วิธีการก็คือหากระดาษมานะครับ แล้วก็ ปิด ทดลองดึงดู ถ้าหลวมๆดึงด้วยความง่ายดายก็คือ ใช้ไม่ได้ละ ต้องลองหลายๆจุดนะครับ ทดสอบดูหลายๆจุด ถ้าตรงนี้นี่ไม่ ตรงนี้หลวมกว่าด้านบนมากนะครับ แล้วเราก็มาดูยาง ปรากฏว่ามันก็บี้แบนไปเยอะ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ยัง ฝืดๆอยู่บ้าง แต่ ด้านนี้ลองดูครับด้านล่าง คนเดียวนะครับ จับไม่ได้ โอเค คราวนี้มาลองดูด้านคนขับ คนขับจะปิดยากหน่อย จะแน่นมากนะครับ ตรงนี้ด้านคนขับ เดี๋ยวผมลองดึงดู ดึงไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ขาดเลย ตัวนี้สภาพดีมาก จริงแล้วยางขอบประตูไม่ดี แต่ผมเสริมนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ผมเสริมยางตัวนี้เข้าไป ติดเล่นๆนะครับ เก่าๆจากรถคันก่อน มันก็เลยติดไม่ตรงเพราะผม ลอกกาวสองหน้าติดเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้แน่นกว่าจุดอื่นๆนะครับ จุดที่ ต้อง ได้ยินเสียง เพราะว่าผม ต้องใช้บ่อย ต้องขับ ด้านอื่นก็วันไม่มีด้วยผู้โดยสารก็ดังบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้ผมก็เลยเสริมเฉพาะตรงนี้ยังไม่มีเวลาทำให้หมดนะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่จะมา นำให้ชมวันนี้นะครับ ก็คือตอนล้างรถให้สังเกตน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ดู อย่างนี้ก่อน ปกติแล้วนะครับ ยางถ้าเราล้างรถฉีดยังไง ถ้ายางมันสนิทนะครับ มันบีบแน่นไว้ น้ำจะไม่สามารถเข้าไปด้านใน แต่ถ้ามีการ ซึมถึงด้านในก็แสดงว่า ยางปิดไม่ดีแล้ว ปกติยางจะกดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นด้านในนี้จะต้องไม่มีน้ำ จะมีได้บริเวณขอบนี้ถึงด้านนอก เดี๋ยวลองล้างดูครับ หลังจากฉีดน้ำเข้าไปก็ลองเปิดสำรวจดู จะฉีดไว้ทดลองเลยก็ได้ หรือ ฉีดทดลองหรือ เวลาล้างรถให้สังเกต เนี่ยครับ น้ำเต็มเลย จนเกือบถึงเบาะ ถ้าอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ ถ้าอย่างนี้ยางขอบประตูใช้ไม่ได้แล้ว มันไหลเข้า บางท่านอาจใช้แรงดันสูงฉีดก็มันก็จะดันเข้าไม่นะครับ เมื่อก่อนที่จะซื้อ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ผมใช้สายยางล้างธรรมดาก็ยังเข้านะครับ ผมก็สังเกตมานาน ก็จะหาโอกาสเปลี่ยนนะครับ นี่ ไปดูประตูด้านหน้า ประตูด้านหน้าเปียกเหมือนกันนะครับ เห็นเม็ดน้ำเข้าไป เนี่ย ถ้าอย่างนี้ไม่ผ่านแล้วครับ เห็นไหมครับ น้ำจะต้องไม่เข้า ถ้ายางขอบประตูดี เพราะว่ามันกันลมกันน้ำกันกลิ่นนั่นเองนะครับ ถ้าเข้าเล็ดลอดแบบนี้ใช้ไม่ได้ โอเคนะครับ นี่เทคนิค ตาดูหูฟัง ดูว่ามันก็แบนๆบีๆไปแล้วนะครับ เห็นไหม แต่ว่ามันก็ยังให้ตัวได้อยู่บ้าง สภาพเรียกได้ว่ายางของรถผมเครื่องนี้ก็สภาพยาง 80% นะครับ หูก็ฟังเสียงลม ที่มันเล็ดลอดโดนกลิ่น เสียงท่อไอเสีย เสียงไอกลิ่นท่อไอเสียกลิ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ ตอนล้างน้ำตอนล้างรถสังเกตดู นะครับ หรือจะลองฉีดเพื่อการทดสอบดูเลยก็ได้ นะครับ แล้วก็ไปดูผลอย่างนี้ วิธีการประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมลองทำสังเกตดู ก็จะได้สั่งมาเปลี่ยนนะครับ รถคันนี้เพื่อความเงียบนุ่ม แล้วก็ ป้องกันมลภาวะมลพิษทางเสียงทางกลิ่นนะครับ โอเคนะครับ คอมเมนต์สอบถามพูดคุยทักทายนะครับ เสนอแนะกันได้นะครับ มีวิธีอื่นใดนอกเหนือจากนี้ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหรือทักทายกันเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้มาฝากเล็กๆน้อยๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ